เอาแล้วเสียงติดขัดซะงั้น รอตั้งนาน ประมาณนี้นะคะน้องๆค่ะ ฟังเสียงพี่สิ ตาพี่ก็ลืมไม่ขึ้น ต้องขออภัยด้วยนะ เมื่อคืนนี้ที่พี่ลงเนี่ย ที่ว่าหวยหุ้นนะ นั้นของปลอมทั้งหมดมั้ง <laughs> อย่านั่นพี่มากเลยนะ อย่าว่าพี่เลยนะ ถ้าพี่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะน้องๆเด้อ คนเราทำอะไรก็ต้องผิดพลาดบางครั้งไม่ยังคิดบางครั้งก็คิดไม่ถึง บางครั้งก็คิดไม่ออก ว่าอนาคตจะเป็นยังไงต่อไป ถ้าเกิดไปเมืองไทยนะ ถ้าเขาเอาของไปขาย ถ้าเขาปล้นพี่นะ เขาปล้นพี่แล้วพี่ตาย เขาเอาของไปขาย แล้วก็รู้ว่าเป็นของปลอม แล้วกลับมาฆ่าพี่อีกทีทำไง <laughs> เป็นเรื่องตลก เรื่องตลกเนาะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆ ฟังเสียงสิ สงสัยจะเจ็บคอแล้วมั้งเนี่ย นะคะ อันนี้ของวันนี้นะคะ ขอให้รวยๆปังๆนะคะ ขอบคุณกันนะ พูดก็ไม่รู้จะเรื่อง ไม่รู้เรื่องแล้ว ทีนี้จะพูดลาวจะฟังรู้เรื่องกันไหมเนาะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆ ดูเปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยนนี้ไอ้นั่น เนี่ยปากกาเนี่ย ไอ้ดินสอเนี่ย ว่าจะหมานไหม หมานไหมวันนี้ ขอให้เข้าทุกตัวเด้อ เริ่มแต่เฉพาะกิจเลยนะคะ เดี๋ยวเขียนก่อนลืม ที่แรกๆไม่พูดเพราะอะไรนี่แหละ กลัวเสียงก็เลยลองพูดดูว่าเสียงจะออกไหม มันก็ออกประมาณนี้ค่ะ นะคะน้องๆค่ะ พี่เขียนอันนี้ก่อน เฉพาะกิจนะ เริ่มตั้งแต่เฉพาะกิจนะ โอ้ยดูปากกา ปากกานี้มาเขียน ปากกาของเขาดีกว่าเนาะ จะชัดดี ถ้าไม่พูดแล้วมันยังไงไม่รู้เนาะ มันเหมือนแบบอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันไม่ได้ใจความอะเนาะ ไม่รู้จะเล่นแบบไหนเนาะ บางคนเนาะ เดี๋ยวถ้าจะเน้นจะอะไรนะ ถึงรอบนะ ถ้าพี่ทันนะ เดี๋ยวพี่จะเข้าไปบอกนะ เวลาเล่น เริ่มแต่เฉพาะกิจนะ เฉพาะกิจไปเลยนะ เพราะว่าจะเข้าดีมากนะ เฉพาะกิจ จะบอกให้ ถ้าใครมีเล่นนะ เฉพาะกิจนะ ถ้าใครไม่มีเล่นก็ตามนี้นะคะ เมื่อก่อนพี่ก็เล่นอย่างนี้ เล่นของอะไรนะ ดูเขียน เฉพาะกิจแล้วก็พิเศษ ปกติ VIP เนาะ แต่ถ้าช่องพิเศษพิเศษหน่อยพี่ไม่ค่อยได้เล่น เพราะว่าพี่ไม่มีแอป บางครั้งก็ฝากหลานซื้อ เล่นไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะ 10 บาท 5 บาท ประมาณนี้นะคะน้องๆ เนี่ย ถ้าพี่จะให้เน้นนะ เฉพาะกิจจะเข้าดีมากเลยนะ เนี่ย สองตัวเจาะ หรือไม่ก็รูดก็วิ่ง ก็แล้วแต่น้องๆชอบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เสียงไม่ออกจริงๆนะคะ ไม่ใช่โกหก ไม่ใช่พูดไอเนี่ยแกล้งหรือว่าอะไรนะคะ เนี่ย ประมาณนี้จริงๆ ขอบคุณนะคะ น้องๆที่เข้ามาชม ก็ติดตามพี่นะ ทุกๆคนด้วย น้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ